สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและท่านสมาชิกทุกท่านครับ แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรเทียบชน10แรกที่2สูตรครับ2สูตรนี้เป็นสูตรเดินดี นี่คือตัวอย่าง นำ2สูตรเทียบชนกัน ได้เลขเด่นตัวเดียวครับ ชนดิน คือ3มาที่10แรกครับออก37ถูกเป็นงวดที่9ครับ ในคลิปนี้เป็น4งวดที่10ที่ผมจะนำมา สรุปไว้ชมกัน เป็นแนวทางงวดวันที่1ธันวาคม2568สถิติงวดแรกครับ ในงวดนี้ครับ2ทาง ชน2นะครับ ออก26นะครับ ต่อมาครับ สถิติงวดนี้ครับ แนวทางสูตรที่1สูตรนี้ เลขชุดที่คำได้คือ5กับ8นะครับแนวทางสูตรที่2คำนวณได้580นะครับ2สูตรนี้นำมาเทียบชนกัน ได้5กับ8ครับ งวดถัดมาออก50นะครับ เข้าเด่น5ครับมันจะหมายหลัก10ถูกเป็นงวดที่2ครับ ต่อมาครับงวดที่3 2แนวทางในงวดนี้ครับ ชน6กับ9ครับ งวดนี้ออก63ครับ เข้าเด่น6มาที่หลัก10ครับ ต่อมางวดที่4ครับ งวดนี้ แนวทางสูตรที่1ได้เลขชุด3กับ6นะครับสูตรที่2ได้เลขชุด3 6 8ครับเทียบชนกันชน3กับ6นะครับ งวดที่4ออก31ครับ ต่อมาครับในงวดที่5ครับ แนวทางสูตรที่1ได้5กับ8ครับสูตรที่2ได้2 5 7มาเทียบชนกันครับ ชน5ครับ งวดที่5ชนตัวเดียวได้5ครับ งวดนี้ออก58ครับ ต่อมาครับ CG งวดที่6ครับงวดนี้ครับ2ทาง ชนดิน ได้7กับ0ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวออก77นะครับในงวดที่6เข้าดินตัวแรกคือ7มาหลัก10นะครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่7นะ2แนวทางในงวดนี้ครับ ชนตัวเดียวนะครับนั่นคือเลข6ครับ ถัดมาครับออก61งวดนี้เข้าหลัก10คือ6งวดที่8ครับ สถิติงวดนี้ครับ2แนวทาง แนวทางสูตรที่1คำได้8กับ1สูตรที่2ได้580ชนตัวเดียวครับ ได้8ผลในวันนั้นเลขท้าย2ตัวออก87ถูกเป็นงวดที่8นะครับ8เข้าที่ลำดับ10สถิติงวดที่9ครับ2แนวทางนี้ งวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ สูตรที่1คำได้0กับ3สูตรที่2ได้8 1 3ชนเลข3นะครับ เลข3 3ไม่อยู่2สูตรนะครับ ออก37ถูกเป็นงวดที่9ครับ อันนี้จะเป็น สถิติ9งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้ผมจะ มาคำนวณ สรุปไว้ชมกัน เป็นแนวทางงวดวันที่1ธันวาคม2568นะครับ สองสูตรนี้ผม จะคำนวณให้ดูตั้งแต่สถิติงวดแรกนะครับคือจะเป็นงวดนี้งวดที่26นะครับ ก็จะใช้ข้อมูลของ งวดวันที่1กรกฎาคมมาคำนวณนะครับ ผลของในวันที่1วันนั้นคือ949246นะครับ แนวทางสูตรที่1นะครับ วิธีคิด สูตรนี้ใช้ตำหลักแสนบวกกัน2ครั้งครับ หลักหมื่น บวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักพันครับบวกกับหลัก10บน บวกกับหลัก10แรงบวกกัน2ครั้งครับ มาบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่3บวกกับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งคำบวกที่2คงที่อีกครั้งครับ อันนี้จะเป็นวิธีคิดแนวทางสูตรที่1ครับ ที่นำชมมาลองคำนวณดูครับ9บวก2ได้เท่า18ครับช้อนตัวท้ายมันบวกนะครับ8บวก6ได้เท่า14บวก9 23 27บวก8 35 37บวก6 43บวก9 52บวก8 60 62 68 70 72แล้วก็บวกไป3แต้มครับได้5แนวทางสูตรที่1ในงวดนี้ครับ ได้2กับ5นะครับ ต่อมาวิธีคิดแนวทางสูตรที่2สูตรนี้3ตัวนะครับเด่น10แรก นะครับ วิธีคิดก็ใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งครับบวกกันตำหลัก10บน10แรก บวกกัน4ครั้งครับหรือนำหลัก10แรกคูณ4นั่นครับ9คูณ4ได้เท่ากับ36เอาเฉพาะตัวท้ายนะครับมาบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10ครั้งบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2ครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย3คงที่ครั้งครับ8บวก4ครับเท่ากับ12บวก18 20 28 36บวก8 44 47เลขชุดที่ได้ คือ702นะครับ เราจะนำ2แนวทางนี้มาเทียบชนกันเพื่อหาเลข เด่น10แรกนะครับ สองแนวทางในงวดนี้ครับ ชนเลข2นะครับ3อยู่2สู่ ผลรางวัลออก26ครับ สีงวดต่อไปครับ ซึ่งผมจะข้ามไปนะจะมาคำนวณ เทียบชนให้ดูที่ในงวดนี้งวดที่687นะครับเราจะใช้ข้อมูลของงวดวันที่16ตุลามาคำนวณนะครับเพื่อหาเลขเด่น10แรก ในงวดนี้ครับ วิธีคำนวณสูตรที่ 1 สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นครับ บวกกัน4ครั้งครับหลักหมื่น บวกกับหลักพันครับบวกกับหลัก10บนครับ10แรงบวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่3ครับบวกกับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่ครั้งครับ ท่านผู้ชมมาคำนวณดูครับ ในงวดนี้เป็น CG งวดที่8นะครับ สูตรที่1งวดนี้ได้8กับ1นะครับ ต่อมาในสูตรที่2สูตรนี้ใช้หลักแสนบวก2ครั้งนะครับมันบวกกับหลัก10บน10แรงคูณ4ครับ6 4 24บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวก2ครั้งบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่1ครับหลักหน่วยครั้งที่2บวก2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3นำบวกด้วย3คงที่อีกครั้งครับ9บวก4ได้13บวก8 21 26 3เป็น33บวก9 42 45ตัวแรกได้5ครับบวกไป3ได้เท่า8แล้วก็บวกไป2แต้ม ได้0นะครับได้ชุดที่ได้งวด ในงวดนี้คือ580นะครับ มาเทียบกับแนวทางสูตรที่1ชน8นะครับสถิติงวดที่8ชนดิน8ครับ งวดนี้ออก87ต่อมาครับสถิติ งวดล่าสุดที่ผ่านมาท่านผู้ชมมาลองคำนวณ ดูกันครับ จะเป็นอย่างงวดนี้สถิติงวดที่9ครับ ออก3 7 2ทางนี้ครับชน3นะครับ สูตรที่1โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับท่านผู้ชมลองคำนวณตามดูนะครับ สูตรที่1ได้0กับ3แนวทางสูตรที่2ครับ ได้8 1 3 สองทางนี้ชน3ครับออก3 7สถิติ9งวดติดนะครับ ในส่วนนี้ที่คือวิธีคิดของแนวทางสู่10แรกนะครับ2สูตรในคลิปนี้ ผมจะมา เทียบชนหาเลขเด่นให้ดูกันเป็นแนวทางงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะครับ แนวทางสูตรที่1สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งครับหลักหมื่นบวกกัน4ครั้งครับบวกกับหลักพันบวกกับหลัก10บน10แรงบวกกัน2ครั้งหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่3บวกกับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่ครั้งครับ8บวก8ได้16 20 26 28 30 34 37 46 48 51 59 61แล้วบวกไป3แต้มนะครับ4ครับสูตรที่1 10แรกสูตร2ตัวทั้งวันนี้ ได้1กับ4ครับแนวทางต่อมาสูตรที่2หลักแสนคูณ2บวกหลัก10บนครับ10แรกบวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่1นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3แล้วก็บวกด้วย3คงที่8บวก4ได้เท่า12บวก2เป็น14 16 18บวก4 22 31 34ตัวแรกวันนี้ได้4บวกไป3แต้มครับ ได้ท็อป7แล้วก็บวกไป2แต้มเป็น9แนวทาง2สู่ปักหลัก10แรกงวดนี้ ยังชนกันอยู่ครับ วันนี้ชนดิน4นะครับ สองทางวันนี้นะครับชนตัวเดียวได้ที่4ครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ